ต่อนักเตะต่อสโมสรต่อทีมชาติไอยาร่า
ใครวะนะ
อายาล่า
มาร์คโนเบิล
เวสแฮม
เตเวส
โบคาจูเนียร์
ควนโรมันริเกลเม่
บาร์เซโลนา
เคลาดปีเก้
แมนยูไนเต็ด
เอริกเชมบ้าเชมบ้า
โหยเฮีย
อ้าวไอ้สัส
บราซิล มันมาจากไหนวะ
แคเมรูน
แคเมรูนไอ้เหี้ยแล้วมันอีกคนนึงอะ
นั่นมันเคมาซัน
ปาปาดูปุลอสทีมชาติกรีซ
ตายซะเฮีย
เบนจานี่เอ็มวารูวารี เชลซี
มอร์เทนคัมปีเตอร์เซน
แบล็คเบิร์นโรเวอร์ส
โลเก้ซันตาคูด
เฮ้ย
บาเยิร์นมิวนิก
เฮ้ย
โจชัวคิมมิก
เยอรมัน
โอ้เออว่ะ
โอลิเวอร์คาน
คาสลู
เอาบาเยิร์นไปแล้วอ่ะซิมเมอร์สัน
มันเล่นตำแหน่งอะไรตัวเนี้ย
โค้ชที่เคยเป็นประตูด้วย
โค้ชที่เคยเป็นโกถนัดซ้ายถนัดขวา
ถนัดสองข้าง
ถนัดสองเท้าเลย
ใช่
อ๋อสูงตรงสูง
ตัวเตี้ยๆนิดเดียว
เหรอ
ใช่
มึงยังไม่เช็คคำตอบเลย
ไม่น่าต้องเช็ค
ไม่มี
ไม่เพราะมันตอบคาสลูเพราะโอลิเวอร์คานอยู่แค่สองทีมอยู่แค่คาสลูกับบาเยิร์น แล้วมันไปหมดแล้วแล้วบาเยิร์นกับเยอรมันไปแล้วไง
กามีไปแล้วอ่ะไม่มีแล้วคาสลูอีก
คาสลู